สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
Mark TDN
วันนี้เราจะ react เพลงอะไรคะคุณมาร์ค
ภาพหลอนค่ะ ของ 4EVE เหมือนเดิม
ของ4EVE ค่ะ ตบมือ ตื่นเต้นมากชอบเพลงนี้มาก
ซึ่งเพลงออกไปแล้ว เพิ่งจะ react ไม่ช้าไปเนาะทุกคน
ไม่ช้าไปค่ะ
ไปดูเลยดีกว่า
Let's go เขียนว่าอะไรอะ Exhibition X อะไร
มีพระเอก MV แรกใช่ไหม
ใช่
อู
โอ้ยไม่สวย
อยู่กับวันเหงา อยู่กับความรวดร้าวและหวันไหวอยู่ยังเจ็บช้ำอยู่ยังเดียวได้คล้ายๆคนจะขาดใจ
อืม
หากในวันนั้น
โอ้ยสวย
ถ่าย
ความฝันอยู่ในใจของฉันไม่จางหายภาพความเจ็บช้ำอยู่ภายในใจไม่รู้เมื่อไรจะลืม
ลิปใช่ไหม
พระเอก MV คนเดียว
ใช่ใช่ โอ้เฮนน่าสวยมาก
สวยมาก
อ้า
โอ้ยสุดสวยนะเนี่ย
ฉันจะลืมเธออย่างไร ความจริง นั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉัน
คนลุกอ่ะ
สวย MV ดี
อ๋อ โอ้
อาไอสวยมาก
โอ้เฮนน่าก็สวยมากอีดอก
สวย
ฉันลืมง่ายได้หัวใจฉันมันสลายเพราะเธอยังคอยหลอนใจ คนที่อยู่จากนี้ไม่เคยดีเพราะมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจจะมาจริงกันแบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่เคยเข้าใจ
โอ้ยสวยอ่ะมีแต่คำว่าสวย
เออ
ภาพจำจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจออยากรับรู้ ทุกๆเรื่องราวที่เธอและฉันได้ทำเอาทุกเรื่องราวที่เจ็บและช้ำเสียใจ ไม่นึกถึงขอถามสักคำว่าฉันจะทำได้อย่างไร
อืม ชุดสวยอ่ะ
เนี่ยสวยอ่ะ
ไม่เคยได้ลืมภาพฉันเมื่อเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่ในความฝันยังคงมีภาพเธอหลอกหลอนให้ใจฉันมันเร่าร้อนภาพ้เธอนั้นยังตราตรึงอยู่ในใจวอนขอให้เธออย่าทำให้ใจฉันยิ่งบอบช้ำช่วยทำให้ฉันไม่จำ
โอ ช่วง โอ้
จะได้ไหม
โอ้ location เยอะ
เธอเองฉันลืมง่ายได้หัวใจฉันมันสลายภาพเธอยังคอยหลอนใจ
เลิศอ่ะ คนละโลเลยอ่ะ
คือแบบเหมือนลงทุนแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ MV ลง
อย่างนี้มันไม่เคยเข้าใจ ทุกอย่างที่เธอทำมันก็กลายเป็นภาพจำ
โอ้ยดี
โอ้สวยอ่ะ
สวยมาก
โอ้ โจลินคือแบบ
จัด position สวยมาก
โผล่ผัวมากมึงดูท่านั่ง
ชุด จริง กูเป็นโจลินนะ
ภาพหลอน อ้าว
จบแล้วทำไมจบเร็วจัง เฮ้ยสวยมากสวยทุกคนสวยทุกชุด
เออ
โลแล้วฉากหลังทุกคนก็คือปังทุกคนอ่ะ
อย่างเนี่ย สตูดิโอ
แคสตูดิโอ เฮ้ยเนี่ยแล้วรู้สึกเหมือนเขา มาร์คเห็นไหมเหมือนแบบเขาถ่ายใช่ปะ
เหมือนเป็น transition
พอเป็นช่วง เป็นช่วงหนึ่งแล้วพอแบบจะไปอีกคนนึงก็แบบมันขึ้นไปอีกหรือไม่ก็เป็นอีกคนนึงก็ลงมาอีกเงี้ยเฮ้ยดี
ใช่ แต่เหมือนมัน
สวยนะ
เขาเป็น long take เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็ long take
long take เออแบบ
ลอง take ก็คือถ่ายทียาวๆใช่
ที่แบบอ่านมานะแต่แบบแต่ไม่ได้ดูอ่ะ
เฮ้ยแต่ถ้าเป็น long take อะไม่รู้นะถ้าเป็น long take แสดงว่า location มันต้องเยอะ
มันอยู่กับที่คือมันเป็นบล็อกเป็นบล็อกอย่างเงี้ยคือมันเป็น
เออ
ที่ไปอ่านมาคือมันเป็นนิทรรศการอะไรที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะในกรุงเทพนี่แหละ
อ๋อ
เออ
เอออุ้ยดี
แบบเป็นห้อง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 เขาจัดมาอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าทำมาเพื่อเป็นให้แบบ4EVE
อันดับหนึ่งเลยหน้าปก หน้า
หรือเปล่าแล้วก็ทำเป็นนิทรรศการไปด้วยอะไรเงี้ย เป็นที่ถ่ายรูปอะไรเงี้ย
เออแต่เพลงจบเร็วอ่ะเพลงจบเร็วอ่ะนึกว่าจะมีแบบ
เออ
แอบหวังนิดนึงว่าท่อนสุดท้ายอาจจะเต้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ชอบท่อนสุดท้ายที่แบบเดินแบบต่างคนต่างเดินของห้องตัวเองมารวมกัน
ท่าเต้นเหรอ เออ เออ
แล้วพอมาอยู่ตรงกลางอ่ะแล้วไฟเปิดขึ้นนิดนึงอ่ะเฮ้ยดีสวย
ดี
เออแต่แบบก็แอบบอกว่าเออจะมีท่าเต้นอีกนิดนึงอ๋อแม่แต่ก็คือดีอ่ะ
ก็แรกบุนิดหน่อยมูฟเมนต์ตอนจบ
แต่ว่าไม่คิดว่า มันจะตกจบเลยเฮ้ยเพลงสั้นมากนะ
ก็สั้นอยู่3 นาทีกว่า
เหมือนเพิ่งจะ2 นาทีเองเหมือนกูเพลินน่ะ
<laughs> อันเพลินไง
ก็พอมันจบบอกเฮ้ยจบแล้ว
ดีอ่ะ
เฮ้ยเพลงนี้ดีอะชอบชอบขนาดเพิ่งฟัง
มึงเพลงโปรดมึงเลยนี่
เออเพิ่งฟังอันเนี้ยฟังครั้งที่สองครั้งแรกฟังที่เป็น
เออ
audio ใช่ไหมเขาเรียก audio ไหม ที่ยังไม่มีที่มีแค่คนร้องแต่ไม่
MV
MV อันนั้นก็ชอบแล้วที่แบบปล่อยมากี่เพลงอัลบั้มก็บอกแล้วว่าชอบเพลงนี้ที่สุด แล้วพอมาอย่างเงี้ยอุ้ยสั้นอ่ะรู้สึกมันสั้นไปอ่ะหรือว่ากูฟังเพลิน
เพลินมันเพลิน MV มันเพลิน
ดีชอบไปหมดเลยชอบทุกคนชอบทุกชุด
เออดี ดีดีค่ะ
ฝ้ายหรือพันธุ์ที่ใส่ฝ้ายหรือพันธุ์ที่ใส่ชุดสีขาวว่าสวยมาก
พันพัน
พันธุ์สวยมากที่ใส่ชุดสีขาวขาวเลยอ่ะฟูฟ่องละอองฟิวอ่ะดี
อืม
แต่ว่า
ดีค่ะ
ใครสวยเฮนน่าสวยมาก
เห็นหน้าสวยเหมือนตุ๊กตาขาวมาก
สวยมา ก
แบบด
คนบ้าสวยขีนาดนี้น้องสวย ขอให้ยอดวิวปังๆนะคะ100 ล้านไปเลยนะเพลงนี้จะไปฟังน่าจะเป็นเพลงโปรดอีกเพลงนึงในใจเราที่จะแบบว่า
เพลงพอนะ
เก็บไว้ในไม่จะเก็บไว้นอกจากแบบวัดประหลาดก็จะเป็นมีเพลงนี้แหละที่จะเก็บไว้ฟังอะไรเงี้ยเวลาเพื่อนไปเที่ยวก็จะขอเพลงนี้
อืม อืม
ภาพหลอน
ค่ะ เดี๋ยวเราไป react เพลงอื่นกันต่อดีกว่านะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ได้ด้วยนะคะทุกคน
ค่ะฝาก ช่องน้องด้วยนะคะ แล้วก็ Mark TDN ด้วยนะคะทุกคน
ค่ะเจอกันคลิปนะคะบ๊ายบาย
ความจริงนั้นไม่เคยได้เลือนภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายัง